สวัสดีค่ะ ตั๊กฟูริชนะคะ วันนี้ตั๊กจะมาสอนเออวิธีการใส่โจงกระเบนค่ะ โจงกระเบนของร้านตั๊กอะค่ะ จะไม่มีโจงกระเบนสำเร็จนะคะ ของตั๊กจะมีแต่พันสดเท่านั้น ตั๊กว่าพันสดนะคะมันใส่สวยกว่า แล้วก็โจงกระเบนร้านตั๊กก็ใช้เป็นผ้าไหมไทยแท้ด้วยค่ะ ถ้าเกิดใส่เป็นพวกโจงกระเบนสำเร็จเนี่ย ตั๊กมีความรู้สึกว่าใส่ออกมาแล้วมันเหมือนกุมารทองอะค่ะ ตั๊กไม่ชอบ อ่ะ เรามาเริ่มต้นกันเลยค่ะ วิธีการใส่โจงกระเบนเนาะ เราจับปลายผ้าให้เท่ากันนะคะ ปลายผ้า ให้ปลายเท่ากันก่อน แล้วก็ตรงนี้ก็คือเท่ากับเอวของผู้ใส่นะคะ แบบนี้ นะคะ เสร็จแล้วนะคะ วัด หนึ่งคืบมือนะคะ จากเอวของผู้ใส่เนี่ย หนึ่งคืบมือแล้วก็จับจีบเลยค่ะ สองข้างเนาะ แล้วก็ผูกนะคะ ตอนผูกก็ไม่ต้องผูกให้มันแน่นมากอะค่ะ ผูกให้มันพอแบบ ตรงเนี้ยค่ะ พอหลวมๆ ช่วงเนี้ย ช่วงเนี้ยพอหลวมๆนะคะ เนี่ยหลวมประมาณเนี้ย แล้วก็ผูก นะคะ ให้มันแน่นนิดนึง แต่ตรงนี้ให้มันหลวมนะคะ เอาสามารถเอามือสอดได้อย่างนี้นะคะ เสร็จแล้วก็
ชอบชอบสี
ดึง
ชอบสีเนี้ยมันคือทองแบบว่า
ผ้าออกมา
ทองบ้านๆ
แล้วก็พับ
มันไม่ต้องทองแบบว่าทองสว่างสว่าง
เป็นชายธงค่ะ ลักษณะเป็นชายธงสามเหลี่ยมแบบนี้เนาะ เป็นสามเหลี่ยมนี้ก่อน
อันนี้จะออกครีมครีมนะไม่ค่อยออกทอง
แล้วก็พับอย่างนี้ค่ะม้วน ม้วน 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 แล้วก็ลูด ม้วน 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 แล้วก็ลูดนะคะ ม้วนจนกระทั่งสุดปลายผ้านะคะ ปลายผ้าก็คือสามเหลี่ยมตรงนี้ค่ะ ปลายแหลมๆนะคะ เสร็จแล้วก็เอามือรองข้างใต้นะคะ
แต่ยากขึ้นเนาะ
แล้วก็ แล้วเราก็เสียบก่อนค่ะ เสียบไว้ก่อนนะคะ เอาเข็มขัดนะคะ ที่ตั๊กเตรียมให้ อันนี้พี่เจ้าบ่าวเจ้าสาวไม่ต้องไปซื้อเนาะ Foolish มี มีให้หมดทุกอย่างและไม่ต้องไปซื้อนะคะ
เข้ากับเสื้อ
นะคะ ทำแบบนี้ เสร็จแล้วก็
หรือว่ามีด้วยเหมือนที่
เอาหางที่ตักเสียบไปเมื่อกี้เนี้ยค่ะ ดึงออกมา แล้วก็ผูกค่ะ ผูกกับเข็มขัด อันนี้เป็นวิธีของยายตั๊กนะคะ เพราะว่าตอนเด็กๆอ่ะ ตั๊กจะชอบแบบ เอ่อ เหมือนกับโดนยายใช้ให้ โจงกระเบนให้อะค่ะ แต่ไม่รู้ว่าวิธีนี้เป็นวิธีที่ ที่ ที่ถูกหรือเปล่า แต่ว่า เออ ก็ทำให้ยาย ทำให้ยายมาตลอดอะค่ะ แบบเนี้ย ยายก็เอามาผูกอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ได้แบบใช้เข็มยงเข็มเย็บอะไรเลย ง่ายๆอะค่ะ แล้วก็มัด มัดกับเข็มขัด อย่างนี้นะคะ เสร็จแล้วก็เอา ขอบอะค่ะ ห่ออีกทีตรงที่เราผูก ห่อใต้เข็มขัดอะค่ะ อย่างนี้ ห่อห่อรอบๆนะคะ เสร็จแล้วก็ เราก็จัดแต่งทรงด้านหน้าหน่อย นะคะ แล้วก็เนี่ยถ้าเกิดสมมุติว่าขามันไม่เท่ากันนี้ก็ต้องจับให้มันเท่ากันเนาะ ควรที่จะอยู่ใต้เข่านะคะ สองฝั่งนะคะ
ยังเลย
หลังสิ
เขียนข้างบน
อันนี้ก็ จับให้มัน ดูสวยงามเนาะ แบบนี้
ไม่เลย เดิน
นะคะ
เดินไปเช็คเนื้อ
อ่ะ
อ่า
เสร็จแล้วค่ะวิธีการใส่โจงกระเบนค่ะ